วันนี้อากาศเย็นดีครับตอน เช้าๆตอนสายวันนี้ครับ นี่ครับ ดูครับผมบรรยากาศครับ นี่ครับผมบรรยากาศ ดูครับผม ตอนนี้ อากาศร่มเย็นสบายครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ดูครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบข้างๆ ครับผมดูครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ